สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ทุกคนเนี่ยก็อยู่กันในช่วง Mystery กันอีกเช่นเคย ซึ่งผมเนี่ยมีบางอย่างอยากจะบอกท่านทุกคนนะครับว่ามังงะนะครับผมการพากย์มังงะเนี่ยของเราเนี่ยต่อจากนี้นะอาจจะเกิดได้เพียงแค่วันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น เนื่องจากว่าการเรียนออนไลน์นะครับ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะพากย์มังงะได้ลำบาก ก็เลยจะต้องมาพากย์เพียงแค่พวก Mystery หรือว่าการพากย์เกมเท่านั้น ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันด้วยนะครับผม <laughs> กูอยากจะบอกเลยนะเรียนออนไลน์โรงเรียนกูหนักชิบหายเลย <laughs> โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าตามหัวข้อเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคุณไสยและมนต์ดำกัน การเล่นของนะครับผมเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาอย่างยาวนานนะครับผมกับการอยู่คู่เมืองไทยและศาสนาพุทธเนี่ยเรียกกันได้ว่ามากันเป็นพันๆกว่าปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลายๆคนนะครับผมที่รับฟังคลิปนี้อาจจะเคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้กันมาแล้วด้วยนะครับบางคนนะ แต่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือช่วยใช้วิจารณญาณในการรับฟังเหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่าการที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เป็นทางความเชื่อนิดหน่อยนะครับผมเท้าความกันก่อนนะครับว่าคุณไสยเนี่ยคืออาถรรพ์คือพิธีทำร้ายต่ออมิตรนะครับผมอมิตรก็คือผู้ที่เป็นศัตรูนั่นเอง โดยเสกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าตัวนะครับผมหรือว่าฝังรูปฝังรอย เรียกกันว่าการทำคุณไสยหรือผู้ถูกกระทำเรียกว่าถูกคุณไสยนั่นเองนะครับคำว่ามนต์นะครับผมก็คือถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์คำหนึ่งนะครับที่บริกรรมเพื่อให้สำเร็จตามความประสงค์นั่นเองนะครับ เช่นโบราณใช้เวทมนต์ในการรักษาโรคบางอย่าง บางทีก็ใช้เข้าคู่กับคำว่าคาถาเป็นเวทมนต์คาถานั่นเอง ส่วนคำว่าดำนะครับดำเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเป็นสีนะไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่บอกว่าพี่ครับคำว่าดำนี่แปลว่าสีดำใช่ไหมไม่ใช่นะครับผมคำว่าดำเนี่ยคือการแบ่งสายของคุณไสยนั่นเอง ซึ่งการแบ่งสายนี่จะทำให้คุณไสยเนี่ยกลายเป็นสายไปในทางทิศทางต่างๆ ซึ่งดูรวมๆแล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2สายก็คือสายขาวและสายดำนั่นเอง ส่วนสายขาวนี่จะหมายถึงของผู้ที่ใช้คุณไสยไปในทิศทางที่ดีนะครับผม เช่นใช้คุณไสยรักษาคนอื่น หรือว่าใช้คุณไสยป้องกันคนอื่นนะครับ ส่วนสีดำเนี่ยมึงไม่ต้องพูดถึงเลยครับพูดถึงการเล่นคุณไสยสายดำเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นการเล่นคุณไสยไปในทางที่ไม่ดี ใช้คุณไสยในการทำร้ายคนอื่น หรือว่าใช้คุณไสยในการครองรักให้กับคนอื่นนะครับหรือพูดอีกภาษานึงก็คือเสกน้ำมันพรายอะไรอย่างนี้ ส่วนคุณไสยที่ปรากฏขึ้นในประเทศไทยนะครับผมก็จะมีเพียงแค่4สายว่า4แบบหลักๆนะครับผมดังนี้เลย 1 สายเสกคุณไสยเข้าท้องนะครับ 2 สายควบคุม 3 สายป้องกัน และก็4นะครับสายโจมตี แล้วก็ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยถามผมนะฮะว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกสายไหนผมขอบอกเลยว่าผมเลือกสาย carry แล้วก็ jungle นะครับ get ไหมมุกนี้ มันไม่แป๊กใช่ไหมต่อมาเลยนะครับเรามารู้จักกับคุณไสยของไทยไปแล้วใช่ไหมเราก็มาทำความรู้จักกับมนต์ดำของเขมรกันเลยดีกว่า ขึ้นชื่อว่ามนต์ดำของเขมรนะครับเป็นมนต์ดำที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะรุนแรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งลี้ลับที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งลี้ลับที่ลี้ลับที่สุดเลยนะครับผมซึ่งสิ่งมนต์ดำของไทยหรือว่าคุณไสยของไทยหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะมาจากเขมรซะส่วนใหญ่เลยนะครับโอเคเราเข้าเรื่องกันก่อนนะครับว่ามนต์ดำของเขมรเนี่ยเป็นสิ่งลี้ลับที่จับต้องไม่ได้แต่ทำให้คนตายมานักต่อนักแล้วนะครับผมปัจจุบันยังมีหลงเหลือให้เห็นอยู่ในรูปแบบดังต่อไปนี้นะครับก็คือการควบคุมวิญญาณการสั่งตายการเสกของเข้าท้องและก็การควบคุมบงการชีวิตนั่นเองโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับหากมีใครสักคนเนี่ยพูดถึงเรื่องของการเล่นของหรือการถูกทำไสยศาสตร์มนต์ดำเข้าตัวเนี่ยนะครับผมอย่างในก็ต้องมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระหรือว่างมงายทันทีเพราะว่านะครับผมคนสมัยนี้เนี่ยจะยึดถือแล้วก็เชื่อในหลักของวิทยาศาสตร์ซะส่วนใหญ่เลยโอเคเรามาพูดกันก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องความเชื่อหรือว่าเรื่องผีๆสางๆเนี่ยทุกคนจะเรียกมันว่าไสยศาสตร์ใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าไสยศาสตร์นะครับไสยศาสตร์คือวิชาเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาอาคมและเลขยันต์นะครับที่ประกอบนะครับด้วยหลักการใช้อำนาจสมาธิจิตต่อด้วยการกล่าวถึงสาธุยายเวทมนต์คาถาใส่ลงไปนะครับผมเข้าใจนะมันไม่เกี่ยวกับผีไงเฮียคือว่ากันว่าเนี่ยด้วยแต่เดิมนะครับผมแต่เดิมโบราณกาลมาแล้วไอ้พวกคุณไสยหรือว่าคาถาต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีสำหรับการทำร้ายร่างกายกันไงมันมีสำหรับการรักษาหรือว่าช่วยเหลือผู้คนนะครับในตระกูลของตนเองเท่านั้นแต่ว่านะครับผมหลังๆมาเนี่ยภายหลังมานะครับผมจิตใจของมนุษย์นั้นมันมีคุณธรรมเนี่ยที่น้อยลงแล้วก็ถูกครอบงำด้วยกิเลสตัณหาครับจึงทำให้การใช้คุณไสยหรือว่ามนต์ดำเนี่ยเอามาใช้ในทางที่ผิดนั่นเองก็ถ้าจะให้พูดสั้นๆก็อาทิเช่นการรับจ้างฆ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมและไอ้ของเขมรนะครับที่มันน่ากลัวเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายอย่างเลยซึ่งได้มีพิธีกรรมสืบทอดกันเอาไว้จากรุ่นต่อรุ่นจวบจนถึงสมัยปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าปัจจุบันแล้วแม่งจะไม่มีนะแต่มันยังมีอยู่นะไอ้สัตว์แล้วก็นับวันเนี่ยยิ่งทวีคูณความร้ายกาจก็ดีไอ้เหี้ย ความน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากนะครับผมในอานุภาพนะครับผมความโหดเหี้ยมอำมหิตของคุณไสยมนต์ดำก็น่าจะประมาณว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยคนมันมีกันในแบบที่เบาบางเนื่องจากว่าคุณธรรมในใจของคนเมื่อก่อนมันยังคงมีอยู่ไงมันยังคงมีจิตสำนึกกันอยู่แต่พอหลังๆมาคือมันขัดสนกันในเรื่องหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องของการเงินไงท่านผู้ชมก็เลยทำให้แบบเอ็ดแม่คุณธรรมมันหายไปหมดก็เลยเอาของแบบนี้มาใช้ในกันในทางที่ผิดนั่นเองโอ้โหเย็ดเคเอ้ยกูหลีกจากโควิดทีแล้วกูต้องเป็นหลีกคุณใส่อีกไอ้เหี้ยอยู่เขมรดีๆไม่ชอบมาลุกรานยันประเทศไทยไอ้เย็ดเป็ดซึ่งของเขมรนะครับผมที่ยังคงมีหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันที่ยังพอเรียบเรียงได้ก็จะมีดังต่อไปนี้เลยก็คือ 1. แบบฝังรูปฝังรอยน้ำมันพลายนั่นเอง 2. แบบยาสั่งตายหรือว่าการสั่งตายนั่นเอง 3. แบบเสกหนังควายตะปูตอกฝาโลงเข็มดินอาถรรพ์เศษแก้วป่นใบมีดโกนเข้าท้องไอ้เหี้ยแม่งครบสูตรเลยจริงๆว่ะแล้วก็ 4 แบบลมเพลมพัดนั่นเองไอ้ ถ้าถามว่าไอ้แบบลมเพลมพัดเนี่ยมันคืออะไรอาจจะฟังดูเหมือนเพลงที่เราร้องกันตอนเด็กๆนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่านั้นเยอะเลยก็คือลมเพลมพัดเนี่ยผม พอรู้จักกันอยู่หน่อยก็คือมันคือการเสกของเนี่ยให้ล่องลอยไปตามลมนะครับผมซึ่งไปโดนใครก็ช่างหัวแม่งอ่ะคือถ้าโดนเลยก็คือโดนนะครับผมคือสมมติว่าผมเล่นของอยู่ที่กลางกรุงเทพแบบนี้ผมปล่อยของออกไปโดนใครช่างหัวแม่งครับโดนก็คือตายห่าครับแค่นั้นเองแล้วก็เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกันมาแล้วนะครับผมว่าไอ้คุณไสยมนต์ดำของไทยและเขมรเป็นอะไรบ้างแล้วมียังไงบ้างนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าหากว่าเราโดนกระทำเนี่ยผลที่เราจะได้รับเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ 1. ถึงแก่ความตายครับพูดง่ายๆก็คือตายห่านั่นเอง 2. มีอาการบ้าหรือเสียสติ 3. รักหลงงวยงงนะครับผมก็คือการลุ่มรักแล้วก็ลุ่มหลงในคนคนหนึ่งนะครับผมที่โดนทำของใส่นั่นเอง 4. หงุดหงิดโมโหร้ายหรือว่าชอบมือลอยพูดพร่ำคนเดียว 5. ปวดท้องท้องบวมขยายใหญ่ทรมานจนกระทั่งตายเลย แล้วก็ 6. หน้าดำหมองคล้ำร้อนรนกระวนกระวายใจอยู่ไม่ติดที่ 7. อารมณ์ร้อนใครทำอะไรก็ดูขวางหูขวางตาไปหมดไม่สบอารมณ์พลานหาเรื่องก็คล้ายๆกับคุณเป็นเมนนะครับแล้วก็ 8. มีอาการเห็นภาพหลอนไม่มีเรี่ยวแรง 9. หูแว่วได้ยินเสียงคนเรียกหรือว่าได้ยินเสียงคนจะมาฆ่าตลอดเวลาเลยเหมือนกับคนเสพยาไออะไรไม่แตกต่างเท่าไหร่ แล้วก็ 10 อาการสุดท้ายนะครับผมมีอาการใจสั่นร้อนและเจ็บหน้าอกหายใจลำบากคือพูดก่อนนะว่ามันมี 20 อาการเลยแต่ว่าผมขี้เกียจเอามาพูดทั้งหมดคือมันยาวมากนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคุณไสยมนต์ดำของเขมรและของไทยนะครับผมที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้คือเอาจริงๆแล้วมันยังมีอะไรที่เยอะกว่านี้อย่างเช่นวิธีสังเกตคุณไสยนะครับผมแล้วก็ไอ เวลาคนโดนคุณไสยผลกระทบอีก10ข้อนะแล้วก็มีอีกเยอะเลยแต่ว่าผมเลือกมาอ่านทั้งหมดไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันจะเกิน10นาทีแน่นอนมันจะเกินไปยัน20เลยนะครับผมหากใครที่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันอยากให้มันมีต่อหรือว่าอยากให้มี EP 2 ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะทำให้แน่นอนตามคำเรียกร้องของคนติดตามแน่นอนนะครับแต่ว่า คือต้องเข้าใจว่าผมเรียนออนไลน์แล้วซึ่งเวลามันมีน้อยจริงๆนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยตอนนี้อัดก็ 3:46 นะครับผม มันเวลามันค่อนข้างจะน้อยก็เลยทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะมีเวลาในการอัดและการพากย์เนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับเลยค่อนข้างจะมีเวลาในการอัดน้อยเลยก็เลยอัดมาได้แค่นี้จริงๆนะครับถ้าหากว่าใครอยากให้มี EP ต่อไปก็คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมใครที่ชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ thank you very good ไปแล้ว